ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านคะ Mommy Tee News มาแล้วนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารให้กับทุกท่านฟังเหมือนเดิมเลยนะคะ มีข่าวหนาหูมากๆนะคะ ในเรื่องการต่อโครงการนะคะสำหรับการเยียวยาเศรษฐกิจการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงนี้นะคะ มีข่าวลือค่ะที่ไม่เป็นจริงเลยว่านายกนะคะ จะต่อเราชนะกี่เดือนเงินเท่านั้นเท่านี้นะคะ ซึ่งความจริงแล้วในตอนนี้นะคะ นายกยังกักอยู่นะคะ ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องเราชนะว่าจะอนุมัติต่อไม่เหมือนกับคนละครึ่งนะคะ เดี๋ยวเนื้อหาข่าวเป็นยังไงเรามาติดตามกันเลยนะคะ จากกรณีที่กระทรวงการคลังได้ออกมาตรการเยียวยาคนละครึ่ง รัฐบาลออกค่าใช้จ่ายไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาท ให้ประชาชนลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม โดยคนละครึ่งเฟสสองรอบเพิ่มเติมมีผู้ลงทะเบียนไปแล้ว หนึ่งจุดสี่ ล้านคน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคม หกสี่ สิ้นสุดโครงการในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสี่ เช่นเดียวกับโครงการเราชนะ ได้เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม รับเงินเยียวยา เจ็ดพัน บาท โดยสิ้นสุดโครงการใช้เงินในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ นี้นะคะความคืบหน้าล่าสุดเมื่อเร็วๆนี้นะคะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ โดยมีข้อความระบุว่า ช่วงบ่ายวันนี้ได้มีการประชุมหารือมาตรการฟื้นฟู และการรักษาสภาพคล่องให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี รวมถึงมาตรการ Soft Loan และ Essence for Housing นอกจากนี้ยังได้ติดตามผลการดำเนินโครงการเราชนะและโครงการคนละครึ่ง และพิจารณาการดำเนินการในเฟสต่อไป แต่ปัจจัยสำคัญคือยังตรวจพบว่ามีการโกงเกิดขึ้น ทั้งในส่วนของบุคคลและผู้ประกอบการ อย่างไรก็ตามรัฐบาลจะหาหนทางแก้ไข รวมไปถึงการดำเนินการทางกฎหมายต่อผู้กระทำผิดอย่างเคร่งครัด เราต้องไม่ยอมให้คนส่วนน้อยมาทำลายสิ่งดีๆของคนส่วนใหญ่ในช่วงวิกฤตนี้ครับนี่คือท่านนายกนะคะ ประยุทธ์จันทร์โอชาท่านได้กล่าวไว้นะคะ โดยนะคะเหตุผลนะคะสำหรับเราชนะนะคะที่ท่านยังกัก เพราะว่าท่านรู้สึกว่าช่วงนี้คนโกงเยอะมาก ทั้งผู้ใช้และก็ร้านค้าเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้ก็กำลังหามาตรการที่จะเอาผิดในคนกลุ่มนี้อยู่ เพราะฉะนั้นนะคะหากเราต้องการให้มี การเยียวยาเราชนะเพิ่มเติมนะคะ เราก็ต้องช่วยกันนะคะในการที่จะรณรงค์ไม่ให้ทำผิดกฎที่รัฐบาลได้ตั้งไว้นะคะ ส่วนคนละครึ่งนะคะเฟสสามนะคะกำลังจะใกล้เป็นความจริงแล้วนะคะ เพราะนายกก็ได้เปรยแล้วก็มีการสั่งการนะคะให้ผู้ที่เกี่ยวข้องไปหามาตรการมานะคะสำหรับเฟสสามแล้วนะคะ โดยเรามาเช็คกันค่ะว่าสำหรับลงทะเบียนคนละครึ่งสำหรับประชาชนเนี่ยจะต้องมีหลักเกณฑ์ยังไงนะคะ จะต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนและเป็นบุคคลสัญชาติไทย อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะส่วนสำหรับโครงการเราชนะนะคะที่ได้เปิดให้ลงทะเบียนไปนะคะรับ เจ็ดพัน บาทนะคะ ก็จะมี สี่ กลุ่มก็คือกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มผู้ลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันที่มีแอปเป่าตังนะคะ กลุ่มที่สาม กลุ่มผู้ที่ไม่เคยลงทะเบียนกับภาครัฐ และ สี่ กลุ่มผู้ลงทะเบียนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนั่นเองนะคะ สรุปนะคะนายกนะคะท่านก็ได้มาโพสต์ผ่าน Facebook นะคะว่าท่านเนี่ยก็ได้กำลังติดตามนะคะมาตรการทั้งสองอย่างก็คือคนละครึ่งและเราชนะนะคะ ท่านก็พบว่าจริงๆเนี่ยมันช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีมากๆค่ะก็พบปัญหานะคะการโกงทั้งผู้ใช้และร้านค้านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะโครงการคนละครึ่งเนี่ยอาจจะมีต่อแต่เราชนะตอนนี้ยังกักอยู่ไม่รู้จะมีต่อดีไหม เพราะท่านมองเห็นถึงการโกงในตอนนี้อยู่นะคะ เพราะต้องเข้าใจว่าเราชนะเนี่ยเป็นเงินจากรัฐบาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่เหมือนคนละครึ่งที่รัฐช่วยครึ่งเราจ่ายครึ่งหนึ่งนะคะอ้าวค่ะยังไงเดี๋ยวเราติดตามข่าวกันต่อไปนะคะ ถ้า Mommy Tee News รู้ข่าวแล้วเดี๋ยวจะมาแจ้งข่าวทันทีเลยนะคะว่าคนละครึ่งเป็นยังไงเราชนะจะไปต่อได้ไหมค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ